ครับวันนี้มาอยู่เอาใหม่ดีค่ะครับเฟลครับสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่รายการบอสทีวีนะครับวันนี้ก็จะมาสอนนะครับไม่ใช่มาสอนครับอันนี้คือทำเครื่องดีดตัวนะฮะ EP ที่2นะฮะแบบอัปเกรดขึ้นนะครับผมขอโทษครับ อัปเกรดครับผมนี่จริงทำสูงกว่านี้ก็ได้นะครับผมนะครับ อันคลิปนี้สั้นๆหน่อยนะครับอัปเกรดนะฮะ นะครับเดี๋ยวผมจะไปให้ไปดูระบบนะครับผมนะครับ โอเคนะครับผมนะชั้นแรกก็ ทุบแป๊บครับ โอเคนะผมชั้นแรกก็ทำอย่างนี้ครับผมตามผมเลยครับ โอเคนะขึ้นมาอย่างนี้ครับผม แล้วมาอันต่อไปนะครับผม วางอย่างนี้ครับผม นะครับ มาเดี๋ยววางที่กันเลยครับผม โอเคนะฮะวางตามผมนะอย่าวางมั่วนะครับผมเหมือนเดิมครับผมสเต็ปเดิมนะฮะอย่าวางมั่ว ครับ เดี๋ยวมันจะนี้นะฮะเดี๋ยวมันจะไม่โดนวงจรที่ผมวางไว้นะฮะ นะครับมันอาจจะเสียหายได้ครับผม นะครับ โอเค นะครับ นะครับ ดูนะครับผม จึ๊บจึ๊บ โอเคนะครับผม ดูนะครับ นะฮะต้องทำหลุมไปตรงนี้หนึ่งอันนะฮะ <coughs> ที่จริงไม่ต้องทำก็ได้ครับผมแต่ผมจะทำนะครับผม จุดครับผม ให้มันรวมอยู่ตรงกลางนะครับผม จะสูงแค่ไหนไปดูกันเองครับผม นะครับยังไม่ถึงพื้นเลยโคตรนานเลย นะครับผมดูดูดู โอ้โหยังสูงครับผม สูงกว่าอันที่แล้วด้วยนะครับ เฮ้ยผมกดชิปเลยเนี่ย กดชิปลงอย่างเร็วครับผมนะครับอันนี้ผมปรับแบบ มองเห็นไกลมากเลยครับผม นะครับ เห็นไหมครับประสิทธิภาพนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับแบบสองชั้นก็แรงนะครับ ไปแบบโคตรสูงเลยครับผม นะครับ นะฮะแป๊บหนึ่งครับผม นะเดี๋ยวจะลองอีกทีหนึ่งนะฮะไม่ <coughs> อยากให้คลิปมันสั้นนะผม อ๋อผมลืมครับผมลืมปิด แป๊บ ไม่พังครับผม มันโดนน้ำครับผมไม่นั่นเวลานะทีดีโดนน้ำจะไม่รับ damage นะครับผม มันจะไม่ทำลายมันจะตุ้มบล็อกไม่ได้นะผมแต่มันจะทำ damage ให้เราอยู่นะ <coughs> ครับผม มาลองใหม่ครับผมไม่อยากให้คลิปมันสั้นเกินนะครับผม ตัวประสิทธิภาพครับผม อันนี้ผมไม่ได้ลอกเลียนใครมาครับผม อันนี้ทำเองนะฮะ ลองไป search ใน YouTube ดูหรือ Google ดูนะฮะ สูตรนี้ไม่มีใครทำครับผม ผมนี่แหละทำเองครับผม ตอนนั้นผมก็เล่นกับน้องใช่ไหมครับกำลังหาเครื่องดีดตัวเล่นๆนะผม ลองทำเองบ้าง ไม่อยากทำของคนอื่นนะครับผม ก็ทำเอง โอ้โห คราวนี้มานะครับ อย่างโหดนะผมมาเริ่มต่อ โอเคนะผม ดูประสิทธิภาพความแรงนะผม โอ้โห ถึงกับแหลกแล้วก็หายไปในกลางอากาศครับผม นะฮะ สูงมากเลยครับผม ตอนนี้ผมยังไม่เห็นพื้นเลยครับผม อย่างนานนะผม ผมพูดบรรยายได้เยอะเลยครับผมนะ <laughs> อยู่กลางอากาศ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นะครับ แมปเป็นโหลด โอ้ มาตกที่ไหนเนี่ย โอ้ ตกไกลด้วยนะผมอ่ะ ไม่ต้องถามว่าทำไมตอนนี้ผมกระตุกนะฮะ frame rate drop ครับผม นี่นะครับ เอ้ยเอ้ยนะครับ bug นะฮะ นะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ นะครับ <coughs> นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ นะครับ บาย